สวัสดีค่ะทุกคน เที่ยวนะคะอยู่ฝ่ายโกดังนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูขั้นตอนการโหลดตู้แต่ละครั้งของบริษัทเรานะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาแนะนำสมาชิกของโกดังค่ะ ไปกันเลยค่ะ แล้วมาที่คนแรกอะนะคะที่เป็นผู้จัดการฝ่ายโกดังนะคะพี่ปองค่ะ ครับสวัสดีครับ ค่ะแล้วคนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะจะเป็นพี่เคนนะคะ
ครับผม
คนต่อไปนะคะที่กำลังแพ็คของนะคะ นี่พี่สวัสดิ์ค่ะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นพี่ถาวรนะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นพี่เสิร์ชค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราได้รับสินค้ามาแล้ว เราจะตรวจสอบความถูกต้อง และเมื่อมีความถูกต้องแล้ว เราจะนำสินค้าที่ใส่กล่องแล้ววางบนพาเลทเพื่อรอการติดบาร์โค้ดยาว หลังจากนั้นเราจะทำสแกนไฟล์เพื่อสร้างเอกสารในการส่งออกนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการ wrap และรัดพาเลทเพื่อความปลอดภัยของสินค้านะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการติด Shipping Mark ที่ระบุเลขพาเลทเพื่อง่ายต่อการขนย้ายนะคะ และที่พี่เคนเขียนอยู่นะคะ คือการวางแผนพาเลทในการจัดเรียงบนตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เราก็จะมีการเคลื่อนย้ายพาเลทเพื่อง่ายต่อรถโฟล์คลิฟต์ในการยกพาเลทขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ และนี่จะเป็นบรรยากาศการโหลดตู้ สองสามศูนย์สอง ของบริษัทเรานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีและมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย